ทุกค
สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน
น
วันนี้เรามาทำคลิปแนะนำตัวนะคะ ก่อนอื่นแม่เมย์ก็ต้องสวัสดีก่อนแม่เมย์เป็นแม่ของน้องสตางค์ byโคราชค่ะอ่ะพี่สตางค์แนะนำเลยค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ น้องสตังนะคะ
เด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงสุริรัตน์ค่ะ
นามสกุล
ขนมกลางค่ะ
สวัสดีครับตัว
สวัสดีครับผมชื่อจักริน
ถนอม
กลาง
โอเคค่ะแม่ก็ขอแนะนำตัวแนะนำก่อนนะคะ ว่าพวกเราเป็นใครมาจากไหน พวกเราอยู่จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดนครราชสีมา
ใช่ค่ะ พวกเราอยู่นครราชสีมาหรือโคราช อยู่อำเภอเมืองค่ะ ตอนนี้เด็กๆเรียนอยู่โรงเรียนอะไรคะ
เรียนโนซิน
โรงเรียนโยธินุกูลค่ะ
เรียนโนซินนุกูลค่ะ
น้องสตางค์อยู่ตอนนี้น้องสตางค์อยู่อนุบาล1/3น้องสแตมอยู่อนุบาล3/3เรียนอยู่โรงเรียนโยธินุกูลทั้งคู่เลยค่ะ
แม่ไปกันด้วย
ปีนี้ น้องสตางค์อายุ4ขวบ5 มิถุนาก็จะเข้า5ขวบ น้องสแตมอายุ6ขวบ เต็มแล้วน้องสแตม6ขวบเต็ม แล้วก็คำถาม เรื่องต่อไปเลยนะคะ ก็คือว่าทำไมแม่เมย์ถึงทำคลิป YouTube เนาะ ก็คือเมื่อย้อนเมื่อประมาณ4ปีที่แล้วแม่เมย์ก็ลงคลิปเล่นๆ
8
<laughs> ไม่ได้คิดอะไรไม่คิดว่าจะมีคนดู ไม่ได้คิดอะไรก็ทำไปเล่นๆ ก็วันหนึ่งเนาะเราก็ได้รับเมลจาก YouTube ว่าเนี่ยมีผู้ติดตามคุณเนี่ย เกิน500คนแล้วนะ ก็น่าจะใช่เมลแรกจะ200หรือ100มากกว่า100คนใช่ มีคนติดตามคุณมากกว่า100คนแล้วนะ ขอให้คุณพัฒนาคลิปต่อไปเรื่อยๆ
ไม่
ก็เลยแม่ก็เลยทำคลิปมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็คลิปถามว่าคลิปมาจากไหน
ต้อง
ส่วนมากก็มาจาก TikTok และสถานที่ที่พวกเราแม่ลูกไปกัน ส่วนมากคลิปก็ TikTok เราก็ถ่ายเล่นๆใน TikTok แล้วก็เอามาลงใน YouTube ก็คือช่วงหลังๆมาก็คนติดตามคน follow เรามากขึ้นเรื่อยๆซึ่งน้องสตางค์จะมีอยู่คลิปหนึ่งที่ดังมาก
เป็นไร
เป็นคลิปที่น้องอยากไปโรงเรียน ซึ่งก็ต้องเล่าก่อนเนาะ บางคนก็คอมเมนต์น้องในทางไม่ดีพูดว่าน้องไม่ดีบ้างอะไรบ้าง เราก็เนาะคนเราก็ต้องเข้าใจเขาแล้วนะคะว่าความคิดคนเรามันไม่เหมือนกัน แม่ก็ต้องอธิบายก่อนตอนคลิปนั้นเป็นคลิปที่น้องอายุแค่ ประมาณขวบครึ่งถ้าแม่จะไม่ผิด
แม่
คือน้องอะชอบร้องตามพี่ชายไปโรงเรียน
หิมะ แม่อยากไปกิน
แล้วทุกเช้าพ่อเขาก็จะแบบแต่งตัวให้เขาไปด้วย แต่งตัวชุดนักเรียนให้เขาไปส่งพี่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเสร็จแล้วปุ๊บก็เลยเป็นติดแบบว่า ไปทุกวันทุกวันน้องก็อยากไปโรงเรียน พอหลังๆมาน้องก็ไปโรงเรียนทุกวัน ตั้งแต่พอน้องครบ2 ขวบน้องก็ได้ไปโรงเรียน
ไม่อยากไปโรงเรียนคุณไม่เอาหนูไว้ไม่สิงเกไปไม่ได้โรงเรียนเนี่ย
ถามว่าน้องเรียนเก่งไหมก็พอประมาณน้องก็ไม่ได้เขียนได้อะไรมากมายเพราะน้องเพิ่งอนุบาลหนึ่งแล้วเนาะเราก็ต้องเข้าใจเนาะว่าเด็กเพิ่งอนุบาลหนึ่งก็ไม่ได้อาจจะได้อะไรมากมาย ซึ่งแม่ก็ต้องอันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนเลยนะคะ ที่ ติดตามน้อง
น้องส
ดูคลิปน้อง
ตังค์ไว้ก่อน
ที่แม่ลงไปก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนเลย เนาะว่าอย่างน้อยก็มีคนดูเราทำให้เรามีกำลังใจแบบจะทำคลิปต่อไป
หนูจะไม่กิน หนูจะกิน
ถึงแม้ว่าอุปกรณ์ทำคลิปเราจะยังไม่ได้มีอะไรมากมาย มีแค่กล้องมือถือธรรมดา
แต่มันขโมยมีดเลย
เราก็ภูมิใจแล้วก็ยังถ่ายทำคลิปน้องไปเรื่อยๆนะคะ ก็ตอนนี้แม่ก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนนะคะ ที่ติดตามน้องหมื่นกว่าท่าน ที่
น้องสตังแล้วก็น้องสแตม
ติดตามน้องทั้งสองคนน้องสตังและน้องสแตม ซึ่งบางครั้งในคลิป
น้องสตังไป
อาจจะมีน้องไตเติ้ล น้องสไปซ์เพิ่มขึ้นมาก็คือเป็นลูกหลานของแม่เมย์นี่เอง ก็ก่อนอื่นก็แม่เมย์ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะคะ
ไอเต้นไอไป
ที่ติดตามค่ะ แล้ว
เต้นไปตังไป
แม่เมย์จะทำคลิปสนุกๆเล่นๆใน TikTok มาลงให้ทุกคนดูอีกนะคะ
เต้นไปตังไปแตมไป
งั้นแม่เมย์ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เต้น
สวัสดีค่ะทุกคน
ครับ ครับ